ฉะนั้นเราเป็นผู้ปฏิบัติต้องมักน้อย จะต้องสันโดษจะต้องเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ถึงการพูดการจาการขบการชั้นการอะไรต้องเป็นคนที่ง่ายที่สุด กินง่ายนอนง่ายอะไรง่ายๆแบบที่เรียกว่ามันเป็นตาสีตาสาธรรมดาเรา แบบง่ายๆอย่างนี้ ทำไปนะ ยิ่งทำ มันก็ยิ่งภูมิใจ ยิ่งทำมันก็ยิ่งภูมิใจ มันจะเห็นทางจิตใจของเรา ไอ้สิ่งที่มันแปลกประหลาดนั่นอยากจะให้คนเข้าไปดูด้วยมันก็เหลือวิสัยแล้ว ฉะนั้นธรรมนี้มันจึงเป็นปัจจัตตัง รู้เฉพาะตัวเรา ถ้ารู้เฉพาะตัวเราเราก็ต้องปฏิบัติเอาเอง เราปฏิบัตินี่เราจะต้องอาศัยครูบาอาจารย์ ครึ่งหนึ่งเท่านั้น แล้วก็อย่างวันนี้นะผมเทศให้ฟังเนี่ย ได้ยินกันไหมได้ยิน อันนี้ ยังเป็นของใช้ไม่ได้เลยพูดง่ายๆนะแต่เป็นของน่ารับฟังไว้ ยังเป็นของใช้ไม่ได้เฉพาะตัวเรา ถึงแม้ใครจะเกิดความเชื่อขึ้นเดี๋ยวนี้ก็เชื่อเพราะผมพูด ยังไม่เกิดประโยชน์เต็มที่ นี่ ถ้าใครเชื่อที่ผมพูดเต็มที่คนนั้นก็ยัง โง่ ถ้าหากว่าฟังแล้วเอาไปมีเหตุผลไปพิจารณาดู ให้มันเห็นชัดในจิตของเจ้าของละเอาเอง ทำเองละเองอันนั้นแหละ มีผลมากแล้ว รู้รสมันแล้ว คือมันรู้ด้วยตนเอง อย่างนั้นจริงๆ